และสำหรับการแข่งขันเรือยาวประเพณีในฤดูกาลนี้สำหรับไทย PBS นั้นจะถ่ายทอดสดเป็นสนามสุดท้ายนะคะที่พัทยาค่ะที่อ่างเก็บน้ำมาบประชันนะคะวันนี้ก็มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการแล้วมีเรือดังทั้งเล็กและใหญ่จากทั่วประเทศร่วมชิงชัยกว่า 20 ทีมค่ะ นายสนธยาคุณปลื้มนะคะพร้อมด้วยนาย
ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั้ง
ชัยนิตนายกเทศมนตรีเมืองหนองปรือร่วมเปิดการแข่งขันเรือยาวประเพณีพัทยาประจำปี
4 หน่วยงาน
2558 ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่อ่างเก็บน้ำมาบประชันจังหวัดชลบุรีนะคะจัดขึ้นเป็นครั้งที่ 15 แล้วค่ะทั้งนี้ก็เพื่ออนุรักษ์ประเพณีแห่งสายน้ำและเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยวรวมทั้งยังมีสีสันจากการประกวดกลองยาวพื้นบ้านและการร่วมกันปล่อยปลาในอ่างเก็บน้ำมาบประชันด้วย ส่วนทีมเรือยาวที่เข้าแข่งขันสนามนี้มี 2 ประเภทก็คือทีมเรือยาวเล็ก 30 ฝีพายและเรือยาวใหญ่ 55 ฝีพายนะคะรวมทั้งสิ้น 24 ทีม ซึ่งมีเรือดีเรือดังจาก ทั้งประเทศค่ะร่วมชิงชัย โดยหนึ่งในนั้นก็มีทีมเรือเจ้าแม่ประดู่ทองจากสังกัดหน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาฝั่งกองทัพเรือดีกรีแชมป์เก่าปัญญาปอนำโชคจากปทุมธานีพรพระยาตากจากชัยนาทเทพสุริยะจากสุรินทร์เจ้าแม่เหลืองจันทร์จากจันทบุรีและเทพพวงทิพย์จากเพชรบูรณ์นะคะซึ่งนายสนธยาก็มั่นใจว่าปีนี้จะได้รับความสนใจจากแฟนๆทั้งในต่างประเทศและในประเทศเหมือนเดิมค่ะ
จะให้มา สัมผัส นะครับกับกีฬาประเพณีก็คือการแข่งเรือยาวได้มาสัมผัสกับการประกวดประชันกลองยาว นะครับการละเล่นต่างๆซึ่งก็ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญที่จะทำให้ พวกเราทุกๆคนเนี่ยหรือว่าคนไทยทุกๆคนได้เห็นถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรม ได้เห็นถึงวิถีชีวิตนะครับที่เราสามารถมาพัฒนาเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวส่งเสริมทางด้านเศรษฐกิจและรายได้ให้กับท้องถิ่นและประเทศ นะครับยังมีเวลานะครับวันนี้วันที่ 21 พรุ่งนี้วันที่ 22 เราแข่งกันที่ อ่างเก็บน้ำมาบประชัน นะครับเมืองพัทยา 2 วันสนุกแน่ครับอยากเชิญทุกท่านมาครับ
ส่วนเรือยาวคู่เปิดสนามในประเภท 55 ฝีพายนะคะทีมเรือเจ้าแม่ประดู่เงินรองแชมป์เก่าชนะทีมเรือเทพสิทธิพร 1 ได้สำเร็จซึ่งวันนี้ก็จะเป็นการแข่งขันรอบคัดเลือกและไทย PBS ถ่ายทอดสดรอบชิงชนะเลิศในรายการศึกเรือยาวชิงเจ้าสายน้ำปี 8 สนามที่ 10 ซึ่งเป็นสนามสุดท้ายของไทย PBS ในฤดูกาลนี้นะคะวันพรุ่งนี้ค่ะเริ่มเวลา 14:05 น.ถึง 16 น.ค่ะ